สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำการทำเว็บแอปของเรานะครับ เป็นลักษณะหน้าเว็บถามตอบนะครับ หรือว่าคำถามที่โดนถามบ่อยๆแล้วก็มีคำตอบไว้นะครับ โดยจะมาทำโค้ดในลักษณะของ Collab นะครับ ก็คือจะโชว์คำถามขึ้นมานะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะครับ ถ้ามีการคลิกนะครับ ก็จะเป็นการเผยคำตอบออกมาแบบนี้นะครับ หรือว่าคลี่โชว์คำตอบขึ้นมาแบบนี้นะครับโดยในเว็บนี้นะครับเขาจะแชร์โค้ดไว้นะครับ ด้านบนปุ่มสีแดงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์นะครับสำหรับเว็บนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ ถ้าเราอยากจะทำตามนี้เราก็คลิกไปที่ View Code แบบนี้ครับ มันก็จะมีโค้ดให้เราตามนี้เลยนะครับ เราก็ Copy โค้ดทั้งหมดนี้นะครับ เวลางานที่ออกมาก็จะเป็นเหมือนกับฝั่งขวามือนะครับ แบบนี้เลยนะครับ หรือถ้าใครนะครับไม่อยากใช้โค้ดจากเว็บนี้นะครับผมก็เอาไปลองทำแล้วก็เปลี่ยนข้อความเป็นตัวอย่างภาษาไทยไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์โค้ดให้นะครับ หรือว่าแชร์ลิงก์ให้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำเว็บแบบนี้กันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ไปที่ Google Drive ของเรานะครับ ไปที่ใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มเติม แล้วก็เลือกสคริปต์ของ Google App นะครับ เมื่อสร้างสคริปต์ของ Google App ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนนะครับโครงการไม่มีชื่อก็ตั้งชื่อตามใจชอบนะครับ เสร็จแล้วตรง my function นี้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น do get นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการ return นะครับ work html service นะครับ แล้วก็ dot create template from file นะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมาใส่ single quote นะครับ พิมพ์ index ลงไปนะครับจากนั้นเคาะ enter ลงมาพิมพ์ dot ลงไปแล้วก็เลือก evaluate นะครับวงเล็บเปิดปิดนะครับ เอา cursor ไว้ข้างหลัง enter ลงมาพิมพ์ dot ลงอีกนะครับ คลิกไปที่ add meta tag เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ แล้วเลื่อนลงมา copy ตรงนี้เลยนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ วางลงไป จากนั้นเอา cursor ไว้หลังสุดนะครับ แล้วก็ dot อีกทีหนึ่งเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ set x frame option mode นะครับ เปิดวงเล็บ เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ แล้วก็สไลด์มาขวาสุดก็ copy นะครับ มาจนถึง allow นะครับ ก็วางโค้ดลงไปแบบนี้นะครับ ในส่วนของ do get เรียบร้อยนะครับ จากนั้นคลิกไปที่เครื่องหมายบวกครับ แล้วก็เลือก เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แล้วตั้งชื่อว่า index นะครับ index กดปุ่ม enter ครับ เสร็จแล้วนี้ลบทิ้งได้เลยครับ โอเคนะครับ จากนั้นให้ไปเปิดลิงก์นะครับ เว็บไซต์ครูอภิวัฒน์นะครับ เบิร์นไวเว็บอภิวัฒน์ ดอท คอม นะครับ ก็จะมาที่นะครับหน้านี้เลยนะครับ เป็นเว็บบล็อกนะครับเนี่ย เอ พี ไอ ขีด w a t dot com นะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์ใต้คลิปสอนนะครับ ถ้าท่านคลิกลิงก์ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ เสร็จแล้วให้ท่านเลื่อนลงมานะครับ ผมทำเป็นโพสต์ไว้แล้วนะครับ โค้ดทำระบบถามตอบในเว็บแอปนะครับ ท่านก็คลิกตรงนี้เข้ามาเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาที่หน้านี้นะครับ ท่านก็จะเห็นโค้ดนะครับ คัดลอกโค้ด ท่านก็ Copy นะครับ กดเมาส์แช่ไว้ตั้งแต่ Doc Type เลยนะครับ ลากไปจนถึงล่างสุดเลยนะครับ ยาวนิดนึงนะครับอ่าโอเค เนี่ยมาถึง slash html แบบนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl C นะครับ หรือจะคลิกขวาคัดลอกก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับกลับมาที่ไฟล์ index Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็นะครับกดปุ่มบันทึกครับ พอบันทึกเสร็จเราก็ทำให้เป็นเว็บแอปครับ การทำให้ใช้งานได้นะครับทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ เลือกประเภทเป็นเว็บแอปครับ เปลี่ยนฉันเท่านั้นเป็นทุกคน คลิกการทำให้ใช้งานได้ครับ เรารอสักครู่นะครับ ให้มันสร้างเป็นลิงก์เว็บแอปให้เรานะครับ พอได้ลิงก์เว็บแอปเสร็จก็กดปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นคลิกอีกครั้งหนึ่งครับ ไปที่เว็บล่างสุดเลยการนำทดสอบไปใช้งานนะครับ คลิก แล้วก็คลิกที่ลิงก์ทดสอบครับ มาดูหน้าตาหรือว่าตัวอย่าง โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถามตอบปัญหาในการทำเว็บแอป อันนี้ตัวอย่างนะครับ ผมมาแก้เป็นถามตอบปัญหาในการทำเว็บแอปด้วยแอปสคริปต์นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องหมายบวกนะครับ ให้ collab ก็คือคลิกแล้วก็คลี่คำตอบออกมานะครับ ทำไมเปิดเว็บแอปเป็นหน้าจอสีขาวก็จะบอกอธิบายสาเหตุอย่างเงี้ยนะครับ พอคำถามที่สองนะครับ ก็จะมีคำตอบคลี่ลงมาแบบนี้นะครับคำถามที่สามนะครับ เปิดคำตอบขึ้นมาคำถามที่สี่เปิดคำตอบขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็จะทำเป็นหน้าเว็บนะครับ ถามตอบนะครับ ไปใส่ในเว็บของเราได้เลยนะครับ ในลักษณะนี้เลยนะครับ โดยโค้ดนะครับก็มาแก้เอานะครับ ในหน้า Index นี่แหละนะครับ ฟอนต์ที่ใช้ผมก็ใช้ฟอนต์ เค ทู ดี นะครับ ถ้าใครจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์อื่นก็ให้นะครับเลือกนะครับ เค ทู ดี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl H แบบนี้ แล้วก็ระบุชื่อฟอนต์ตัวใหม่นะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อฟอนต์แล้วก็แทนที่นะครับชื่อฟอนต์นั้นลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ข้อความแต่ละคำนะครับ หรือว่าแต่ละคำถามที่ต้องการเปลี่ยนนะครับ ก็มาที่บรรทัดที่หนึ่งร้อยสามนะครับ เป็นหัวข้อนะครับ ถามตอบปัญหานะครับ ถามตอบปัญหาก็คือตัวนี้นะครับ จากนั้นคำถามแรกนะครับเนี่ยทำไมเปิดเว็บแอปหน้าจอเป็นสีขาวเห็นไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบนะครับสาเหตุเกิดจากนะครับ จากนั้นคำถามที่สองนะครับหากต้องการทำอย่างไรอย่างเงี้ยก็ไล่เช็คแก้ไขเป็นงานของเราตามนี้เลยนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่คำถาม สี่คำตอบนะครับ ทีนี้ในตัวอย่างโค้ดของเขาเนี่ยเวลาเปิดขึ้นมานะครับ มันจะปิดทุกคำถามนะครับไม่มีโชว์คำตอบ แต่ถ้าเราอยากให้อันแรกเป็นการโชว์นะครับเป็นการโชว์คำตอบเลยนะครับ ตรงนี้ก็มาเพิ่มคำสั่งตัวนี้นะครับ collapse วรรค show นะครับ ตรงนี้นะครับ show นะก็คือให้มันแสดงนะครับ แสดงคำตอบนะครับ เฉพาะคำถามแรกนะครับ ก็กดปุ่มบันทึกนะครับ แล้วก็กดปุ่ม refresh ดูครับ โชว์ไหมนะครับ คำถามแรก อ่ะ ไม่โชว์นะครับ รู้สึกตัวอย่างมันจะให้โชว์อยู่นะนะครับ เดี๋ยวขอดู ตัวอย่างคำถาม collapse show อ่ะตัวอย่างเขาก็โชว์อยู่นะนะทำไมตรงนี้เราไม่โชว์นะครับ collapse show อ๋อนะครับ ใส่ผิดตำแหน่งนะครับ ไปใส่ตรงโชว์คำถามมันต้องโชว์ใส่คำตอบโทษทีนะครับอ่าต้องมาโชว์ตรงนี้นะครับ โชว์คำตอบอ่า collapse show โอเค บันทึกอ่าบันทึกก็กด refresh ดูซิอ่าโอเค โชว์แล้วครับ พอเปิดขึ้นมาคำแรกนะครับ ตัวนี้ก็โชว์เลย สัญลักษณ์ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายลบเห็นไหมครับอ่าแบบนี้เลยนะครับ ถ้านะครับไม่อยากให้มันโชว์ในครั้งแรกก็เอาโชว์ออกแค่นี้เองนะครับอ่าเมื่อกี้ผมวางใส่คำสั่งผิดตำแหน่งนะครับ ไปใส่คำถามแทนที่จะมาใส่คำตอบนะครับอ่าสมมติว่าผมไม่ให้มันโชว์นะครับ ก็เปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ตามปกติ โอเคนะครับ โค้ดก็นะครับอยู่ในเว็บนี่แหละ apiwat ดอท คอม นะครับ สามารถที่จะมาก๊อปไปใช้งานได้เลยนะครับทำโค้ดไว้ให้แล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ